สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM e t New ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเราครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ช่วยพากอยู่ตรงนี้ค่ะ
ภายนอกเราได้ยากมากเลย
Struggle ที่เราเจอมันคืออะไรบ้าง ที่มันแบบสำคัญมาก
กับช็อตที่เราเลือกแล้วแล้วก็เปลี่ยนไปครับ ก็ผลมันจะออกมาอย่างนี้ก็ต้องรับให้ได้ครับ
แล้วคนอื่นๆล่ะคะ
สำหรับผมก็ มันก็เป็น step เป็นขั้นตอนครับ ก็อย่างแรกก็ go ครับแล้วเราก็ เตรียมใจ
เช็คนิดนึงครับ ขอบคุณครับ ที่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับ ผมโคสุเกะ ฮามาโมโตะนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานผมในทางเอเชียนทัวร์ด้วยนะครับ ปีหน้าในเอเชียนทัวร์ก็มีนักกอล์ฟไทยเกือบ 40 คนได้ ก็ฝากติดตามนักกอล์ฟคนไทยด้วยนะครับ
ได้เลยวันนี้มาร่วมงานของ OMAZZ เป็นไงบ้างคะอยากให้กล่าวถึงงานนิดนึงครับ
ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกอบอุ่นมากครับ ที่ได้มางานของโอมาในวันนี้รู้สึกว่า งานโอมาจัดได้ดีมากๆครับ แล้วก็เป็นกันเองมากๆครับผม แล้วก็ขอบคุณโอมาที่ให้โอกาสผมและ นักกีฬา เช่นจีนและก็เมียวด้วยนะครับ
ได้เลยอ่ะแข่งขันแต่ละครั้งกดดันไหมครับ
ครับ <laughs> ก็แข่งขันในแต่ละครั้งก็รู้สึก กดดันเพราะว่ารู้สึกว่าเราแข่งขันกับตัวเองมากกว่าครับอาทิตย์ไหนที่เราชนะตัวเองได้เราก็ทำได้ดีอาทิตย์ไหนที่เราแพ้ภัยตัวเองก็อาทิตย์นั้นก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม
ได้เลยอยากเรียนเชิญพี่น้องคนไทยติดตามผลงานอะไรอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็ ฝากแฟนๆชาวไทย เชียร์ผมด้วยนะครับก็ปีหน้าก็มีแมตช์เอเชียนทัวร์มากมายก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ลงแล้วค่ะ ขอไมโครโฟนอีกอันนึงนะคะ มีคนช่วยพากอยู่ตรงนี้ค่ะ อีกอันนึงให้เลยนะ
สุดยอดอ่ะ
ขออีกลูกหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเรานับ2 ใน 3 อันนี้นะคะเป็นตัว ช่วยพากอยู่ตรงนี้ค่ะ
สิ่งภายนอกเรานี่ยากมากเลย
แต่ดู
struggle ที่เราเจอมันคืออะไรบ้าง ที่มันแบบสำคัญมาก
กับความที่เราเลือกแล้วเราก็เคลียร์ไปครับก็ผลที่ออกมาก็ต้องรับให้ได้ครับ
ๆแล้วถ้าอย่างอื่นล่ะคะ
สำหรับผมก็ มันก็เป็น step ขั้นตอนครับก็อย่างแรกก็ go ครับแล้วเราก็ face down
เช็คนิดนึงครับขอบคุณครับ